สาดีสวัสดีค่ะพีเอสพาร์ททุกคนคะวันนี้อ่อนจะพามาอย่างเบิงตลาดบางแคแล้วจะหูว่าสินค้าอยู่ในของของประเหตของเขาอ่ะราคาจำได้แต่ละอย่างแต่ละอย่างนอนเดียวไปเบิงกันเลยจ้ามาจับไปไปกันไปเบิงไว้เลยอันนี้คือบอลจริงๆทางเขามันก็มีลายบอลนั่นแหละแล้วอ่อนเขามาบอลวินมอไซค์เนาะเขามาทางคางค่างนะนะบอลมีทาง้างหนา กระทอนปุ๋ยฝ้ายโอ้ย่้สินขาของเขาตามหมอนี่จะตัวบักไนบ้าไปบอกกันเลยอันนี้หานขาหันขาโบรลบลบจะถือชนในนสินขาเขาแขกอ้ยแขกละลอยจักรองทุกคน อันนี้นะคะเส้นขาห้อยห้อยแต่ละคนต้องผ่นเดียก,ดกไปเลยนะไปเบิงทางฝั่งนี้เบิงทาง,งบุงง๋งกำลราสิบบาทเก้า ไ่กว่านั้นองงนนน่อนไงก็แขนแขนต้นขาอ่อนดังเท่ากําละ10บาทโอ๊ยพักบุ๋ง่ะเดี๋ยวเผาไปทางอันนี้กับหมูลอย8บาทโอ้ไม่ได้ถือคือโอ้ฝนลายเลยบัมือน คนไรเลยบันคนไรยหแน้แวค่ะสินขากประมาณนี้นเนะาะแต่ว่าคนร้อยเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งข้างในทุกคนแต่ละคนแบบถือจนซื้ออะไรห,หัวป้าอย่างเงี้ยโลละห้าสิบบาท อันนี้โลละหกสิบบาทเลยนะทุกคนป่าห้อันนี้โลละหาสินหาปลาหนิตาดีพาไปเบิงเขาข้างในทุกคนอันนี้คืออันนี้ชั้นพาเรนนีม่มาไปเบิงสิ้คขาสามกิมยี่ิบาทใบกระเจี๊ยบขาวหมากัก ต้อพมาเขามากินแพงคร่บะอ่ะอะนอนานอปนาเลยครับแต่และคนสื้อไปับอานานเลย,ย,าายไข่แก่ลอยหางยหสิเจ็ดต่อแพงหนึ่งเนาะไข่ปิดได้ทุกคนหมัน้ำเต้าปี่ค่ะกุ่มหอยบด ไปเบ่งทางคุน้่นละไม้โลละสาหาบาททุกคน้ำไม้โลละยี่ห้าบาทมาทำเตาโลละสาหาสาหาบาทชาา้ได้เ้ยทุกคนเลยอ่อนมาก้าเดียวสีไ้แฟนมานำก,นก็คือสีโบไว้เห็นะหพออน่องจงวะมูมูโบม,มากนะทุกคนอแตงโลละสามสิบอ่ะ ซาฮาบาทแอบอ่อนสือ่ออ่อนสืออ่อตุ้งละสิบบาทสือส่อๆดองผงหลังจากว่าห่าพิกสวนยี่สิบบาทลายโกรดเลยลายแบบลายสุดเลยทุยกคนเลยห่าพริกโลเลยพริกยกโลสามสิบห่านเนี้ขคายดีดีห่านเนี้คนละายแหง<า><า> นี่ไปเบิงเบ่งฟังนี้ทุกคนไปเบิ่งฟังนี้ฟังนี้ไงแห่งร้าย <c oughs> แฮนไก่เอาละค่ะสิ้นค่ะโอ้ยมากันขโพลนี่เสียบได้ค่ะผลโดูแล้วจะหามากขออิ่นนี้ยังซาลี่อ่าเลย,ยังสิ่ง โน้ตละสามสิบห้าบาทโนละเจห้าบาทโอ้โนละสิบบาทเล่เตงกวางโนสิบโละสิบห้าบาทเอาเตงกวาหลานนี้ดีกว่าเ่ละหานสามารถเดือกได้นอตหลานวังยานี้สามสิบาทอันนี้เห้าบาทเดี๋ยวเลือกก่อนทุกคนคนมะละกอโนละเจ็ดบาท อร์ไหลนี่เบิองฝั่งนี้อังหุนรอดละร้อยอินก็าขาลมอออินก็าขาลมมันกระโพดมันก็ได้เอ้าชิ้าเอาตัวใดลายลายนะทุกคน ถึงเนี้ยขนาดนี้นี่เปมาเบิ่งฝั่งสิบบาทมันเผือกตะไคร้ป่ากล่องละสิบบาทกล่องสิบบาททุกคนเบิ่งเอา ม่เงฟังนี่เดี๋ยวจะพามาเบงอันนี้คือเสื้อเทศวไปบวยไ่มออราเอไมโอ้โคงขาโอ้เราเลยคือบไว้เเคย นี่้าฮาบัดแม่เมนชิหาบาัทปีกปีกงาาูว่าปีกปีกมึองาามอันจะทำเป็นหลอกอันนี้คันขนมข,ข,นนขมาเบ็ดเนาะแนนเบ็ดของขมาเบ็ดมีดอกกระเจียว น้ำไหม่จากกินกินแกงน้ำไหมอย่างกับเราสิสิบห้าบาทห้าวหัวนี่เขามาซื้อสมรับเชอค่านอง ออมเอมง่ายอ,อันนี้ลูกเนียจำไดโ้โดนละห้าสิบบาทอมละ,ะนี่ไงโไดนละยี่สิบบาทกระลำถ้ากัดเท้าก็ยี่สิบบาทนี่แต่ถึกๆนะคิดทุกคนเลย มาเบิร์กฟังทียเติ่มยิ้วเข่าแล้วรอไปรอมาเริ่มยิ้วเขา่าทานนี้พักบุกแต่ก้อนเจี๊ยบคีบปน,นี้เริ่มขึ้นรา้วคา่ะเลยหนึ่งร้อยยี่สิบกระถุงหนึ่งขายเป็นเจ้าเป็นขายขึ้นเลยมาหล่อเบิ่งแต่ละย,ย่างเขาติดราคาไว้เบิร์ตแน่ทุกคน เศษกับปลาหมากกระ่ิน คลายกุมหยกอันนี้เลยนะทุกคนโได้ซิมมาเสือเต็ม,เล,มเลยอะ่ะท,ท,ที่คุณจะเท็ยนขาเกระเสตกระเสตดีใจนะคุณจางว่าเห็นอันนี้กำละห้าใช่ไหมคะโอ้โหทุกคนนี่กำละห้าสูกมากหนึ่ว่ากำละทีบบาทเอากำหนึ่งมูฝากเสือ ต่วมันถูกนะทุกคนกระำลสิบาทมา <Yeah. Yeah. S 1> ขอขอเลน้องเฟ้าเป็นคนมีกะมุงละบาทอันนี้ทุ้งละหาบาท แน่นอ่ะเขาจะเอาแบบใดนะทุกคนอยู่นี่วัวมันลอยอะไรใครคิดไปทำเบิ้งกระเป๋ามันไปทำเพอาะเคยเสียแล้วมันมันมันระแวงนะทุกคนจุนยี่สิบบาทกระเจี๊ยบแบบลายแบบลายลายลายแห้ง สีราคาแตกต่างกันจังน้อยเนาะแบบพอแตกต่างร้ายขนะนี่นี่ทำไม าดองไปต่มใส่นะเอาไปต้มใส่กระดูกงูนะทุกคนแสบได้ล,ละอันนี้ยังรอโบเบิร์ะทุกคนอือมันจะจะร้ายแบบนี้แล้วเนาะร้ายแห่งน,นี้มาไปเบิร์ฟั่งนี่นะ ตรงนางสองหานี่ปิดไปปกตินี่สิบหกหกปิดิมีมูซับมีหอยหอยสามบาทโอ้ประกาศดอกอันนี้ครับี้ยสี่สิบบาท ถุงแค่ไหนก็เต็ม คนตกบ่มือนอ๋อปดิตกอันนี้ทุกคนถนออกเลยทุกคน่าเห็ดเปือกเออ้อยยี่สิบาจได้แม ตั้นี้ทั้งทั้งหนองอ่อนยางมาเบ่งเพว่อมีน้ำขุดอิทาเรียนร้อยร้อยร้อยแปดสิบโอนอิตเรียน ไทยเทเลียนพยายากกินแต่เทเรียนหมอ,ทอน,อนมอทองเนื้อดีอันหมอนทองเนื้อดีหวานมันมาเบ,บ,บิ้งมาเบิแบบ้งมาเบิ้งทั้งแค่90บาท99แบบนะแบบาทป้าเป็นแนวกินเอ <c oughs> อยากนี่ฝั่งนี้เลยจ้าทุกคน ิ่งฟังร้านแห่งอะไรก่อนมาไปซื้อ นนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งรอขึ้นก็จะเป็นไตอันนั้นบางบอนเนาะทุกคนก็จะมีจากจุดนี้นะรถเมล์ออนนี้ไ้ปไปบางบอนออนไปบางแขจะนั่งวิ่เมื่อนั่นแหละทุกคนเลยสื่อของเต็มเลยจะสอบได้เต็มเลยรถคันนี้มาจากบางบอนมาจอดอยู่นี่เต็มเต็มตลอดได้นะมัน เนี่ยก็จะทา้ายคนลงก่อน <c oughs> อ่าเดี๋ยวชะนานูนจังชีสือแค่นี้นุเขากินแตงโมก่อนเปแล้วหอนๆเลยแซตัวเย็นวันวานมันมีอย่างเราก็มาหอดหองเรียบร้อยลาวตาพีพีเอสซีอันนี้ สิบบาทน้องก,กัมทำละสิบบาทจะเอามาจะเอามาใส่แก้งหอยออมหอยนะทุกคนพักเนี่ยเขาเอินพักอีกยังนะเลื่มไปทางบานอ่อนเอินพักอีกลเลิศเนาะเน่โหระพาหอมๆต้องห้าเสือกสื่อใบในหน่อยเนาะมันจะหอมแล้วก็กระเทียมเศ้าบาทไคาตุาน,านต้มยำมังนาาสิบบาทสื่อไวต้ต่ำ แล้วก็มังแตงสิบห้าบาทเนาะประมาณสิบห้าบาทได้เห็แล้วก็เห็ดทูนูเนาะสาวบาทว่าซื้อมาแกงหน่อไม้แล้วก็อันนี้เห็ดเข็มใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆนะทุกคนใส่แกงหน่อไม้ไปพออีกหลานหนึ่งสิบบาทบมเป็นยังวะแล้วก็ไข่เยี่ยวมากับไข่อันนั้นฟ้องละเจ็ดบาทเนาะซื้อมา แล้วก็ซื้อเ้นเล็กมาไหวว่าอยากกินต่าหั่นตํานี้นะมังงวงสม,ส,มสมเวลาอยากสม1ิบาทแล้วก็ซื้อมูอนนั้นกระดูกมูเนาะ70บาท77บาทแล้วก็อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทคือกันนอนี่กระไรมูอาอยัางมูสามสันเนาะเพราะว่าแฟนอยากกินแกงขี้เล็กเป็นนอนกันเลยใส่มูสามสันไมกิน,น,นแล้วก็ป้าเนาะ สมมาเลยเอาไว้ถอดนะกินกับเขาเขาสวยเบแสบชีสิบบาทมาคุงสิบบาทมาเคือเทศสิบบาทสีสิบบาทแล้วก็มาฝออันนี้ก็พอได้แตงมโมลูกหนึ่งเนาะสามสิบหาบาทเป็นมาขายหนาบาทหน่วยบ้าไงมันจะหมนเลยนี่แหละเนาะเบิดมนินีซื้อของบอไรเพราะว่าซื้อมากเลวอย่ามันอันันตู้เย็นไหวเซียนนางเด็ดน,นี้คอยซื้อเอาอยู่นตลาดเฮาเป็นผวกไก่เป็นผวก ป้าเอียงประมาณเนีน้ยเนาะก็ซื้อในตลาดเท่าไหร่บวกนี้ยังก็ไปซื้อ,อยูพี่ตบกันไปแลยเนาะทุกคน p ซ c เนาะอ่อ,อนกระตองเขาอเขาอพออูดว่าี f c ถูกฐานเด้อจ้าทีรับชมรับฟังและเป็นกําลังใจให้อ่อนหลายๆจ้าคลิปนี้อ่อนกะผ้า PFC ไปตลาดเนาะไปเบิ้งสินขาล่ะาสินขาพวกพักพวก,พวกเหนือมูเหนือไก่เนือป้าพวกกุ้งเอ่อกุ้งหอยปูป้าต่างๆนาหนะ้าพัก ถักก็มีทุกชนิดนอกั้งผิดทางย่างกะและหลายๆสิ่งหลายอย,ย,ย่างแต่ละหารก็อาจจะแตกต่างกันจักน้อยนอก,กนอาจากอาจจะอาจจะบริก็คือสิ่งลักก็คือคนร้ายแห้งนะทุกคนคนแบบเบียดกันเลยอ่ะปกติอ่อนอาจจะสื่อร้ายกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าอ่อนเคยสื่อมาแหละแบบมันแบบมันกินบอเบิร์ดนะอาทิตย์หนึ่งมันกินบอเบิร์ดนะทุกคนเช่นกระดูกมูอ่ะกระดูกมูคางอย่างประมาณนี้นนอ่อนซื้อบางขันกันเนื้อมูอะ่รนั้นแบบ มันแบบเสียใไในกินมันกับเบื่อเลยหนานะก็เลยเออสื่อเอาซ้ำทีจะพอกินแบบคันสียเหตุต่อไปก็คอยไปสื่อในตลาดเขาเอานี่นี่หน่อยมาเห็ดกินเนาะการเบื่อก่สั่งทำสั่งนี้กินทังนิ้จะหน่อยอะนะเพราะว่าเห็ดลายก็กบเบื่อนะทุกคนเป็นเรื่องธรรมดาโคเ,เรรคลิปนี้ออนกับทัมคอตเตอร์ลาเพื่งนท่านี้เด้จ้ะ ก็ขอบคุณด e ีดีจี G, ทุกท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกําลังใจหายใจยอย่าลืมฝากกดไลค์กดซับสไคร e และที่สําคัญเบื้องโฆษณาให้นําเด้อจ้าพบกันใหม่อีพีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย